โอ้โหเป็นดงเลยทุกคนดูดิ
อืมข้างในเต็ม
โอ้โห ทุกคนดู เห็ดเป็นดงเลยครับไม่รู้เห็ดอะไรทุกคน ว้าว ขออนุญาตนะครับนี่ทุกคน โอ้โหสวยมากครับ ดูหินงอกหินย้อยฮะทุกคนดู ว้าว สวยมากดู เป็นถ้ำธรรมชาติเลยนะครับ ดูฮะ เป็นหน้าผาเลยทุกคนดู เถาวัลย์ดูเถาวัลย์ ตรงนี้บางที่ว่ามีน้ำไหลลงไป
ไม่ใช่
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องไปกับปอน Channel ครับวันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดเลยครับพาทุกคนมาที่อำเภอหนองหินครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยววัดถ้ำโพธิสัตว์นะครับที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยครับ นะครับเดี๋ยวบรรยากาศภายในวัดจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันนะครับตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับเหลือประมาณสามกิโลครับทุกคนนะฮะ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันครับครั้งแรกเลยนี่เราออกจากภูทอกครับเมื่อเช้านี้แล้วก็ตรงมาที่อำเภอหนองหินเลยครับทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะขึ้น ฟูจิเมืองเลยครับภูป่าเปาะครับทุกคนฟูจิเมืองเลยทำไมถึงชื่อฟูจิเมืองเลยเดี๋ยวต้องไปติดตามชมนะครับ คลิปหน้าครับผม นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่วัดถ้ำโพธิสัตว์ก่อนนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างขึ้นชื่อว่าวัดถ้ำแน่นอนเลยน่าจะต้องมีถ้ำอย่างแน่นอนครับทุกคน นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนครับใกล้จะถึงแล้ว นี่ครับทางเข้าวัดถ้ำโพธิสัตว์ครับดินแดนมหัศจรรย์หนึ่งกิโลเมตรครับทุกคน
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ข้างทางก็จะเป็นไร่อ้อยนะฮะเป็นไร่อ้อยครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขาครับทุกคน สวยงามมากเลยบรรยากาศ อากาศเย็นสบายครับยามเช้า ตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะครับผมมาถึงนี่ประมาณ สิบโมงครึ่งครับทุกคน เส้นทางก็ เป็นทางดีเลยนะครับ เป็นทาง คอนกรีตอย่างดีเลยครับ ทุกคนมาได้ฮะ รถทุกประเภทมาได้หมดเลยครับ ทุกคน สองข้างทางก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ เราก็ขับผ่านหมู่บ้านฮะ นี่คุณยายคุณแม่ออกมา รับแดดนะครับ รับแดดรับความอบอุ่นครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะหนาวครับทุกคน มาถึงแล้วครับ โอ้โห เห็นทางเข้าถ้ำแล้วทุกคนอยู่ด้านหน้านู่น อารมณ์คล้ายๆวัดถ้ำบาดาลเลยที่สระบุรี เอาละฮะ เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในวัดกันครับทุกคน ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนเราจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วฮะ วัดถ้ำโพธิสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมบรรยากาศภายในวัดกันครับทุกคน นะครับ ชมบรรยากาศภายในวัดครับ โอ้ ตรงนี้จะเป็น เป็นปากทางเข้าถ้ำนะฮะ ว้าว สวยงามครับ กรุณาถอดรองเท้าก่อนขึ้นสู่บริเวณถ้ำนะครับ นี่ ไปครับ เดี๋ยวเราไปชม ด้านในกันครับ ว้าว สวยมากเลยฮะ ตรงนี้จะเป็นหน้าผาทุกคน นี่ สวยมากครับ เดี๋ยวไปชมด้านในฮะ เข้ามาด้านในก็จะมีพระประธานประดิษฐานอยู่นะครับ สวยมาก ดูฮะทุกคน โอ้โห เย็น อากาศเย็นเลยฮะ เข้ามา บรรยากาศภายในถ้ำครับ สวยงามมากครับ ว้าว ว้าว สวยมากเลยทุกคน ทางนี้จะเป็นทางเดินเข้าไปฮะ เดี๋ยวลองไปดู ขออนุญาตครับ โอ้ สวยมาก ขออนุญาตครับ นี่จะมีประดิษฐาน มีพระอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไป ไปชมกันทุกคน ว้าว ดูหินงอกหินย้อย เป็นเกล็ดเพชรเลยฮะทุกคนดู เห็นไหม นี่ สวยมาก ว้าว นี่ฮะ หินงอกหินย้อยครับ ว้าว สวยมากครับ โอ้ ตรงนี้เป็นทางลงไปได้อีกครับ โอ้ สุดยอดเลยทุกคน เห็นไหมฮะ เป็นทางลงเดินเข้าไปได้อีกครับ ว้าว ตรงนี้มีคนเอาหินมาเรียงไว้ด้วยฮะ เนี่ยฮะ เป็นเจดีย์ โอ้ สวยมากโอ้ ข้างในนั้นไปได้อีกไกลเลยฮะ เป็นห้องโถงใหญ่เลย แต่มืดครับ มืดมากเลย โอ้ สวยครับ ทุกคนดู ว้าว จริงๆมีไฟนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดไฟตรงไหน ดูดิทุกคน เป็นห้องโถงเข้าไป คนผมเจอสวิตช์ไฟแล้วครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ เปิดไฟแล้ว นี่ โอ้ย สวย นี่ทุกคน โอ้ เปิดไฟแล้วสวยมากเลยฮะ นี่เข้าไปดูกัน โอ้ เป็นห้องโถงเลยทุกคน ว้าว ขออนุญาตนะครับ นี่ทุกคน โอ้โห สวยมากครับ ดูหินงอกหินย้อยฮะทุกคนดู ว้าว สวยมากดู อื้อหือ เป็นถ้ำธรรมชาติเลยนะครับ สวยมากครับทุกคน ว้าว วัดถ้ำโพธิสัตว์นะครับ นี่ฮะ สวยงาม สุดยอดเลยฮะ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็จะน่าจะสุดประมาณนี้ครับ โอ้ข้างบนนั้นเป็น จริงๆเป็นทางขึ้นไปได้ นี่ก็จะเป็นทางลงไปได้อีกครับ เห็นไหมทุกคน แสงมันค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะ ประมาณนี้ครับ สวย สวยมาก ดูฮะ เป็นหน้าผาเลยทุกคนดู เถาวัลย์ดูเถาวัลย์ ตรงนี้บางที่ว่ามีน้ำไหลลงไป
นี่เหรอ
อืมหน้าที่หน้าฝนเราจะมีน้ำไหล ไหลลงไป
อืมอ๋อเหรอ
น่าจะใช่นะแต่ว่าตอนนี้มันฝนไม่ตก ก็เลยก็เลยไม่มีน้ำไปสำรวจตรงนี้กันครับว่ามีอะไร น่าสนใจครับ ตรงนี้เป็นถ้ำ ก็เข้าไปได้เหมือนกัน เข้าไปได้เหมือนกันทุกคน น่าจะทะลุที่เดียวกัน อืมน่าจะทะลุที่เดียวกันครับ วันนี้ไม่มีนะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะฮะมีพี่ที่ที่ กำลังกวาดบันไดอยู่ครับพี่เขาก็มาเที่ยวเหมือนกันครับ
เช็ด
นะฮะเดี๋ยวเราไปชม จุดอื่นกันครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชม บริเวณ รอบๆวัดครับว่ามี จุดไหนน่าสนใจบ้างเป็นวัดที่เงียบสงบเลยนะครับอยู่ในป่า เงียบสงบมากเลยฮะ ถ้ำสวยมากเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นทางเดิน เดี๋ยวดูป้ายเขียนว่าอะไร นี่ทางเดินศึกษาธรรมชาติดินแดนมหัศจรรย์ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับผม ภายในวัดถ้ำโพธิสัตว์ครับ ร่มรื่นมาก ด้านนี้ก็จะมีพระประธานประดิษฐานอยู่นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติฮะ ตรงนั้นจะมีป้ายบอก ถ้ำโพธิสัตว์นี่ ไปชมสิเป็นป้ายอะไรครับ อ๋อก็ จะเป็นป้ายบอกแหล่งท่องเที่ยวในวนอุทยานผางามครับทุกคน โอ้ แถวนี้ก็จะมี แหล่งท่องเที่ยวอยู่อยู่หลายที่เลยทุกคน นี่ฮะ ไปเพน ดูทิวทัศน์ภายในวัดนะครับ ประมาณนั้น นี่ฮะก็เป็นทางเดินทางเดินธรรมดาฮะ โอ้ตรงนี้เป็น เป็นป่าอยู่เลยครับทุกคน อ๋อเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ดินแดนมหัศจรรย์ ไม่รู้ครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติ นี่เรามาเดินป่าเลยนะครับเนี่ย ด้านนู้นน่าจะเป็นกุฏิพระฮะ กุฏิพระสงฆ์ เป็นทางเดินขึ้นเขานะครับทุกคน ไปครับเราไปชมกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจ นะครับก็ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยทางไม่ขึ้นไปบนเขาได้อีกฮะ แต่ว่าผมคิดว่าจะไม่ไปครับเพราะว่า ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยฮะ เกรงว่าเดี๋ยวจะ ข้างบนอาจจะเปลี่ยวและหลงทางอะไรขึ้นมาจะลำบากครับ ก็เลยคิดว่าเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกัน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อดีกว่าครับทุกคน ฮะ อะไรนะ เออเห็ดอะไรเฮ้ยทุกคนเห็ด เห็ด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 ดูดิ นี่สวยมากเลยเห็ดอะไรอะครับทุกคนดู โอ้สวยมากเลยตรงนี้ ดูดิเห็ดเต็มเลย ไม่รู้เห็ดอะไรเหมือนกันครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ว้าว โอ้เพียบเลย เห็ดป่าครับทุกคน โอ้โหเป็นดงเลยทุกคนดูดิ โอ้โห ทุกคนดู เห็ดเป็นดงเลยครับไม่รู้เห็ดอะไรทุกคน แต่ดูลักษณะแล้ว น่าจะเป็นเห็ดพิษครับ ไม่น่าจะกินได้ โอ้สวยมากครับทุกคนดู เต็มไปหมดเลยทุกคนเห็ด โอ้โหนู่นน่ะตรงนู้นก็เต็มเลยนะนั่นนั่นนั่นทั้งนั้นเลย ดอกขนุนดินอ๋อ นี่ไง บริเวณลานดอกขนุนดิน ไม่รู้ว่าเป็นเป็นพืชตระกูลเห็ดหรือว่าอะไรฮะ นี่ฮะมีป้ายบอกอยู่ทุกคน เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูล สวยมากเลย อืมเพียบเลยอะ เป็นดงเลยโอ้โห โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับทุกคนนะฮะ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับ อยู่ที่ หนองหินนะครับ จังหวัดเลยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปที่อื่นต่อนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันตอนต่อไปครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ